เคยได้ทำอะไรกันไว้ คิดว่าไม่ต้องมารับผิดชอบกับสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามมา ถ้าคิดกันว่า ผลของเวรกรรมบันดาลมันไม่มีจริง มันก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก เพราะเธอนั้นจะไม่ยอมปล่อยให้พวกมันนั้นได้ลอยนวลคิดหลบลี้หลีกหนีสิ่งที่มันได้ลงมือกระทำเอาไว้กับเธออย่างโหดเหี้ยมไปได้ นั่นคือสิ่งที่เชื่อว่าจะเกิดขึ้น สวัสดีครับ เรื่องเล่าหลากสไตล์ อุทัยทิพย์ channel ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวที่สุดหลอนสุดสะพรึงของอาจารย์เหน่งนอนน้อย น้ำมนต์ เธอไม่ยอมปล่อย ก่อนรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุทัยทิพย์ channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ น้ำมนต์ คนสวยประจำหมู่บ้านที่ห่างไกลปืนเที่ยง วันหนึ่งมีคนไปพบศพเธอลอยขึ้นอืดมาเกยติดกับท่าน้ำของวัดประจำหมู่บ้าน เธอเป็นอะไรตายนะ กลุ่มของชาวบ้านนั้นมามุงดู ต่างโจษจันกันไปต่างๆ นานาว่า ใครเป็นคนฆ่าเธอ อะไรมันทำให้เธอตาย ทำไมไม่เป็นอีเหน่งแทนนะ อีกระเทยควายอ้วนดำประจำหมู่บ้าน
อ้าว นี่พวกมึงรวมหัวกันบูลลี่กูซะละ
นางเหน่งนั้นสุดจะทนหันมาด่ากลุ่มชาวบ้านที่มายืนวิพากษ์วิจารณ์สาปแช่งไอ้คนที่ทำร้ายน้ำมนต์จนตาย และกับอีเหน่งที่มันยังไม่ตาย แต่ดันมายืนขวางทางด่าของชาวบ้าน จนชาวบ้านที่ไม่ได้ว่าอะไรมันเลย พากันมีอาการหุนหวย
เรียงหน้ากันเข้ามาเลยพวกมึง จะตบให้กลิ้งเป็นลูกขนุนเลย จริงไหมพวกเรา
นางเหน่งเอ่ยท้าทายชาวบ้านร้านช่อง กับหันไปมองหากองหนุน เจ้าโดเจ้าต๊อกเพื่อนซี้ที่มายืนประกบเป็น background ให้กับมัน ตูบ เสียงถีบออกมาอย่างแรง จนร่างของนางเหน่งนั้นเซถลากระเด็นตกลงไปริมตลิ่งน้ำที่มีศพน้ำมนต์ลอยมาติดเกยตื้นอยู่ นางเหน่งมันเงยหน้าที่ขมำลงไปจูบที่ปากของศพน้ำมนต์ มันมีหนอนที่ชอนไชศพติดริมฝีปาก ติดออกมาด้วยสองสามตัวไต่มุดเข้าไปในปาก อีไปมา ดูยั้วเยี้ยสะกิดอารมณ์บรรดาชาวบ้านทุกคนที่มายืนมุงดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไร เสียงชายคนหนึ่งแหวะอ้วกออกมา ลุงรังนั่นเอง แกก็มายืนมุงดูแทรกซึมในกลุ่มชาวบ้านด้วยอีกคน ถึงกับนึกสมเพชมันยิ่งนักอีเหน่ง ใครใครถีบกูฮะไอ้เชี่ยอย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร จับควักกะปิเสียเข็ดเลย ไอ้คนเลว <laughs> เหน่งสะอื้นด่ายกมือชี้นิ้วด่ากราดไปยังกลุ่มของชาวบ้านที่ยืนออกันด้านบน นั่นแกลงไปเล่นทำไมนะฮะ สงสารผีกันบ้างไหมนั่น ให้เกียรติผู้ตายกันบ้าง เล่นกันซะ <laughs> พวกมึงมาด้วยกันแท้ๆมาถีบกูทำไมอีพวกเชี่ย เหน่งด่าไอ้เพื่อนทรยศที่มากระทำกับมัน ตีนกูลั่น ไอ้โดเอ่ยบอก จนต๊อกหันไปมองมัน เออ รับสารภาพเสียที่มึง กูจะได้พ้นมลทิน พ้นมลทินเหรอ มึงตัวยุกูให้ถีบอีเหน่งเลย ไอ้บ้าต๊อก มึงมาสะกิดบอกไม่หยุดปากหมามัน มึงกับกูพากันโดนชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์แน่นอน โดด่ามันไอ้ต๊อกเพื่อนจอมตอแหล งั้นมึงก็อย่าอยู่เลย มาให้กูตีเสียดีๆนี่อย่าหนีนะพวกมึง นางเหน่งคว้าไม้คมแฝกที่วางอยู่ข้างๆศพน้ำมนต์ปีนขึ้นมาจากตลิ่งได้ ก็ออกวิ่งไล่ตีไล่เตะพวกมันทั้งสองไป ชาวบ้านทุกคนยืนมองตาปริบๆส่ายหน้ากัน หมดอาลัยตายอยากกับพวกมัน และมันไม่คิดกันบ้างเลยนะ ไม้นั่นน่ะมันอาจจะเป็นอาวุธที่ใช้ฆ่าสังหารนางน้ำมนต์มันหรือเปล่านั่น ตารังยืนเท้าสะเอวบ่นระอาใจส่ายหน้าไปมายิกยิกพวกมันนั้นเอาวัตถุพยานในคดีมาเล่นกัน ถ้าท่านโจ๊กรู้เข้า จะว่าไหมนั่น โจ๊กโซคูล เช้าวันต่อมา ลุงรังไปกับกำนันสุเทพ ไปประกันตัวมันที่สผอ.มันเอาหลักฐานชิ้นสำคัญที่เกี่ยวกับคดีไปเล่นกัน ไม้คมแฝกเล่มนั้นที่ใช้ฆาตกรรมน้องน้ำมนต์จริงๆด้วยเลวจริงๆ ไอ้ฆาตกรหรือเปล่า อีเหน่งนั่นแหละเลวมาก มันทำลายร่องรอยนิ้วมือฆาตกรหมดเลยงานนี้ มันยังคงลอยนวลไปอีกนานไอ้คนชั่วช้า ภาพก็ถูกตัดมาที่นางเหน่งที่ยืนเกาะลูกกรงขังในสผอ. ทำหน้าเหมือนปวดขี้ <laughs> อะไรก็กู แล้วมึงด่าไอ้คนชั่วช้า แล้วตัดมาที่กูนี่นะ คนฟังเขาก็คิดว่าเป็นกูสิ อีเวร นางเหน่งทำหน้าเหมือนไปขี้มาแล้ว มันถอนหายใจพรวดพ่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ทำร้ายโลกให้ร้อนเข้าไปอีก ไม่มีดีเลยมัน มึงเกิดมาทำไมวะ อีบ้านี่ นี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็นหลานท่านกำนันสุเทพนะ ผมจะขังไว้ดูเล่นก่อนส่งฟ้องสัก 2-3 วันเลยครับ ไม่ให้ประกันตัวไปหรอก ท่านสารวัตรบ่นเสียดาย แค่ 2-3 วันเองนะ ผมอยากให้มันอยู่ในนั้นสัก 2-3 ปี ตำบลผมจะได้สงบสุข กำนันสุเทพเอ่ยยิ้มกริ่มกับสารวัตรโชค แบบที่คุ้นเคยกันมานาน ตั้งแต่ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่ ที่หมู่บ้านเล็กๆ ในอำเภอที่ห่างไกลปืนเที่ยงแห่งนี้ นางเหน่งสาวสองที่เฟียสมากในยามนี้ มันทั้งกวนตีน ทั้งบ้าคลั่ง เพราะถือว่ามีกำนันสุเทพมาเป็นถึงลุงเขย เป็นเหมือนเชลยรักของมัน เปียกพิศาลมากมัน พาง เสียงกะละมังซักผ้าสังกะสีใบเคือง ฟาดลงบนหัวนางเหน่งดังสนั่น นางเหน่งที่นั่งเล่นมือถือในมือมันทำหลุดมือกระโดดคว้ามันพัลวัน ยังผ่อนกับอีออนแม่ยังไม่เสร็จเลย iPhone 4S 12 Plus วันๆ ไม่ทำมาหาแดกอะไร ยังหาเรื่องมาให้ตลอด อีนางหลานชั่ว ป้าเสมา ป้าแท้ๆ ของมัน เมียกำนันสุเทพคนดัง นางเหน่งมันเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ชีวิตที่แท้จริงนั้นน่าสงสารมาก พ่อแม่ก็มาตายจากตั้งแต่เยาว์วัย ถุย น่าสงสารมาก จะให้พูดไหม ตอนนั้นพ่อกับแม่แกเป็นอะไรตาย อีเหน่ง อีหลานชั่ว ป้าเสมาด่ามันข้ามไปถึงคำบรรยาย และหยุดมันไว้อย่างนั้น ทิ้งปริศนาเก็บไปให้คิดกัน แบบนิยายแนวสืบสวนสอบสวนเรื่องดังโคนัน เอ้ย เชอร์ล็อกโฮมส์นั่นเอง นางเหน่งมันไปหากินไส้พ่อกับแม่อย่างไรกระนั้นหรือ ชาวบ้านที่ไม่รู้ความต่างล่ำลือกันไปต่างๆ นานา ส่วนใหญ่ไม่พ้นโทษเรื่องผีสาง ที่มันสรุปง่ายๆ ไม่ต้องหาทฤษฎีของอาจารย์อ๊อดมารับรอง กูไม่ใช่ผีปอบมึงนี่ นางเหน่งนั้นสุดจะทนทาน เอาเรื่องจริงในครานั้น เด็กน้อยนามว่าเหน่งในวัย 5 ขวบ มันนึกสนุกด้วยความไร้เดียงสา เอาไฟแช็กมานั่งจุดเล่นในที่นอน มันต้องการระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบหนังของอาหลอง จนเกิดไฟไหม้เรือน พ่อแม่ปู่ย่าตายายตายในกองเพลิงเรียบ นางเหน่งแก้ตัวไปในเรื่องสมัยเด็กๆ กูว่ามึงเป็นผีปอบดีกว่านะ เชื่อกู ดูดีกว่าเยอะเลยมึง ไม่ดูโรคจิตชั่วช้าแบบนี้ โดที่มันได้ยินเรื่องเล่าที่แก้ตัวของมัน นางเหน่งเอ่ยแนะนำ คืนนั้นสามสหายจอมซ่า เหน่ง โด ต๊อก มุ่งหน้าเดินไปสู่ป่าช้าที่เก็บศพโรงทึม คือสถานที่นั้นที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครว่า ต๊อกหันมาถามเพื่อนโด อีเหน่ง โดตอบ ไปละ กูกลับแล้ว ต๊อกที่แบกจอบมาไว้บนบ่าหันหลังกลับพรวด แต่โดคว้าไหล่มันไว้ได้ทัน เดี๋ยวเดี๋ยว จะรีบไปไหนเพื่อน โดห้ามปรามมันไว้ เชื่อไอ้เหน่งเชื่อหมาดีกว่า มันจะหลอกพวกเรามาฆ่าข่มขืนนะสิ อีกระเทยเชี่ย ต๊อกนั้นไม่อยากไว้ใจมันเลย พลันนางเหน่งก็เดินผ่านหน้าทุกคนไปในตรีมชุดอะไรของมันก็ไม่รู้ ดูรกรุงรังแปลกๆ มันนั้นแต่งหน้าทาปากแบบจัดเต็ม เชื่อกูหรือยังล่ะว่ามันบ้า เจ้าต๊อกหันมาเอ่ยยืนยันกับเพื่อนโด หันมองตามมันไปที่เดินผ่านโดยไม่สนใจใคร ปากก็บ่นอะไรพึมพำฟังไม่ได้ศัพท์ มันเดินนำทุกคนมาจนถึงหน้าโรงทึม โกดังที่ใช้เก็บศพ มันถูกปลูกสร้างขึ้นแบบง่ายๆ น่าจะใช้ไม้เศษที่เหลือจากฝาโลงศพมาตีเป็นข้างฝา มุงหลังคาด้วยสังกะสีเก่าๆ น่าจะร้อนน่าดูปิดทึบเลยแบบนั้น ต๊อกบ่นให้กับสภาพภายรอบนอกของมัน ไม่หรอก กูไม่เห็นมีใครบ่นว่าร้อนเลย เหน่งมันยืนยันให้กับผู้นอนตายในนั้น มันเป็นเช่นนั้นเหรออีนี่ พลันเสียงสวดเป็นภาษาประหลาดก็ดังแว่วขึ้นมา โดกับต๊อกถึงกับสะดุ้งโหยงพร้อมๆกัน หันไปมองนางเหน่งที่กำลังร่ายคาถาสวดไล่ผีของทิเบตโบราณ มึงไปเอามาจากไหนอีเหน่ง มันมีเหรอคาถาทิเบตโบราณ และมึงมาไล่ผีเพื่อ พวกเรามาขอหวยกันนะเว้ย โดบ่นให้มันแบบรัวๆ มึงคิดว่าผีมันจะฟังรู้เรื่องมะ เหน่งนั้นยังมีหน้าย้อนหันมาถามมันอีก แล้วมึงจะเอามาสวดเพื่อ ไอ้โดสุดทนกับพิธีประหลาดของมัน ถ้าไม่ทำแบบนี้ใครจะรู้บ้าง ศพนางน้ำมนต์มันไว้ที่ตรงไหนฮะ นางเหน่งนั้นให้เหตุผลแบบที่แสนชาญฉลาด อยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลในจังหวัดหมอผ่าพิสูจน์อยู่ ไอ้โดตอบมาแบบที่ฉลาดกว่า อ้าว แล้วมึงชวนกูมาทำไมที่นี่เนี่ยอีเจี้ยเหน่ง ต๊อกหันไปถามนางเหน่ง มาโดนผีหลอกกันมั้ง เหน่งตอบให้พวกมันแบบปากเสียน่าตบปากมาก ลมที่พัดเป่ามาอย่างแรง เสียงหมาเห่าหอนรับกันมาเป็นทอดๆ นางเหน่งออกร่ายรำตามเสียงดนตรีทิเบตที่แว่วลอยลมมา ดนตรีทิเบตอีเหน่งมันยังหามาเปิดฟังได้ มันช่างเป็นคนละเอียดละออในงานมาก เจ้าโดเจ้าต๊อกนั้นนั่งมองตะลึงกับท่าร่ายรำแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคืออะไรของมันนะนางนี่ ร่างกายที่บิดเบี้ยวผิดรูปไปมา มันก้มลงไปเงยหน้าสะบัดผมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มองมาที่ทั้งคู่ ในดวงตาคู่นั้นของมันนางเหน่ง มันมีแต่ตาขาว ด้วยใบหน้าที่ดูขาวซีดไปแล้ว จนเพื่อนโดเพื่อนต๊อกสะดุ้งโหยงพร้อมๆกัน กูว่ามึงจะน่ากลัวไปไหมเพื่อนทำแบบนั้นนะอีเหน่ง โดเริ่มสังเกตความผิดปกติเอ่ยทักท้วงมัน ไม่หรอกสำหรับพวกมึง กูว่ามันน้อยไป มันสมควรมาก ผีนางเหน่งเอ่ยบอกทั้งคู่ด้วยน้ำเสียงเกรียวกราด เดี๋ยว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 อีผี กูไปสมควรแล้วอะไรด้วยกับมึงฮะอีผี ต๊อกนั่นเริ่มรู้ชะตากรรมว่ามันมาเจอแจ็คพอตกับอะไรกันเข้าให้แล้ว พวกมึงฆ่ากูทำกูให้ตาย โดกับต๊อกพอได้ฟังคำตอบก็เริ่มกลัวตัวสั่นกันแล้วส่งเสียงสะอื้นออกมากันเป็นระยะประคองกอดกันกลม นี่พวกมึงเป็นเกย์กันหรือไงฮะ ผีนางเหน่งเอ่ยถามกับภาพที่ปรากฏเห็นอยู่ตรงหน้า ของชายรักชายสายวายป่วงนะสิพวกมัน เท้าความย้อนหลัง น้ำมนต์สาวน้อยที่อกหัก เธอแอบไปพบรักกับชายหนุ่มต่างหมู่บ้าน มีนามว่าวสันต์ หรือแจ็คห้องหลอน ที่คบหาเป็นแฟนกันกับนางเน่งสีพร้อมๆกัน จนเกิดเป็นรักสามเศร้า ทั้งสองได้เขม่นกันในหลายๆครั้ง จนมานัดกันในเฟซมาตบกัน แบบไลฟ์สดจนสนั่นไปในโลกโซเชียล ไม่มีใครได้ยอมใคร มันต้องมีไฟล้างตาได้เสมอมา แต่น้ำมนต์เธอนั้นช่างโชคร้าย ต้องนอนพักรักษากักตัวอยู่ในเรือนจากโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ และเธอได้ไปอาบน้ำที่ท่าน้ำและพลัดตกน้ำไปเอง จนเธอจมน้ำตาย ไม่มีใครฆ่าเธอหรอก เข้าใจผิดกันไปเองชาวบ้านร้านตลาด และเพราะเจ้าโดเจ้าต๊อกที่เล่นกันเตลิดไปถีบนางเหน่งมันลงไปจูบปากกับศพของน้ำมนต์เข้า มันเลยติดโควิดไปอีกคน มันถึงกับล้มป่วยตาย วิญญาณของนางเหน่งนั้นรอโอกาสที่จะแก้แค้นมันทั้งสองคนในค่ำคืนนี้ นางเหน่ง นี่แกตายไปแล้วยังไม่เลิกซ่าหาเรื่องคนอื่นอีกเหรอ เสียงดังกังวานแบบมี echo sound ดังมาอีกทางของป่าช้า มันปรากฏร่างของน้ำมนต์ลอยสไลด์มาหยุดอยู่อีกทาง ช่วยด้วยครับผี ผมสองคนจะโดนผีนางเหน่งมันฆ่าเอานะครับ ผมกลัวมากเลยครับน้องน้ำมนต์ ไอ้บ้าต๊อก นั่นมันก็ผี มึงจะเรียกให้มาหลอกมารุมเราอีกตัวหรือไงมึง โดดามันที่ไม่ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยมึง ดันเสือกเรียกผีมาช่วยโดนผีหลอกได้ นี่มัน double คูณสองแห่งความซวยแล้วงานนี้ แกตายไปแล้ว ทำไมไม่รู้จักปล่อยวางฮะอีเหน่ง เขาสองคนเป็นผู้บริสุทธิ์นะ เขาจะไปรู้เรื่องที่ฉันเป็นโควิดกับความขัดแย้งของเราสองคนได้อย่างไร น้ำมนต์นั้นช่างเป็นผีที่ดี มีเมตตากรุณาอุเบกขายิ่งนัก เธอจะปล่อยวางและไม่อาฆาตแค้นผู้ใดทั้งสิ้น แต่แบบผีร้ายนางเหน่งที่นิสัยไม่ดี ไม่ยอมปล่อยวางตามชื่อเรื่องเลย ถึงแม้ว่า เหรอ ยายผีแม่พระมาโปรด ปล่อยวางไม่ถือโทษมัน นี่แกคงไม่รู้สินะ ว่าไอ้สองตัวนี่แหละ ที่ยุให้กูจีบและแย่งพี่วสันต์จากแก ก็เพราะมันแอบรักพี่วสันต์ด้วย แต่พี่แกไม่ชอบเกย์ กูว่าความซวยมาเยือนเราสองคนแล้วว่ะเพื่อน ต๊อกหันไปบอกเพื่อนโดที่ยืนอยู่ข้างๆ อย่าไปเชื่อมันสิอีน้ำมนต์ มึงนะก็หูเบานะ อีเหน่งนะมันเป็นคนตอแหล หาเรื่องพูดไปเรื่อยแหละ อย่าเชื่อลมปากมันนะ โดแก้ความพร้อมหาเรื่องด่านางเหน่งที่เสือกเอาความจริงมาพูด อีผีขายเพื่อน แต่น้ำมนต์นี่สิ เธอไม่อินกับมันแล้ว เธอหันมามองเจ้าโดเจ้าต๊อกตาแดงปัด ด้วยความโมโหมันทั้งคู่ ไอ้สายวายป่วงคู่นี้นี่เอง ที่สร้างเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมา แบบกูไม่ได้กิน มึงก็ควรอดไปด้วยละกัน มึงตายไอ้พวกเลว น้ำมนต์ตวาดเสียงดังลั่น หันมาไล่กวดมันทั้งคู่ที่ออกวิ่งหนีหางจุกตูดไปแล้ว ผีน้ำมนต์นั้นจะยอมปล่อยหรือไม่ยอมปล่อยพวกมันทั้งสองคนให้ลอยนวลไปได้นั้น มันไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นมา นวัตกรรมผีที่ไอ้คนเขียนมันอยากคิดขึ้นมาให้ได้ แบบที่จะน่ากลัวมาก ถามคำเถอะมึง เมื่อตอนเล็กๆ แม่อุ้มกินนมแล้วทำหลุดมือ หล่นลงกระไดบ้านหัวไปฟาดอ่างล้างตีนด้านล่างใช่ไหม ถึงได้ว่างเปล่า เอาสาระอะไรไม่ได้เลยมึง น้ำมนต์ป่วยเป็นโควิด แต่เธอตายเพราะตกน้ำตาย อีเหน่งตายเพราะไปติดโควิดจากศพของน้ำมนต์ที่ลอยน้ำมาเกยฝั่ง ส่วนผีเจ้าโดเจ้าต๊อกมันก็ตายตอนที่วิ่งหนีนางเหน่งที่ไล่เอาไม้ฟาดไปเมื่อตอนนั้น ไปโดนรถไถนาที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ด้วยความเร็วกว่า 60 ไมล์ต่อชั่วโมง มาชนพวกมันจนตาย พวกมันผีทั้งสี่ตนจะปรากฏตัวออกมาวิ่งไล่หลอกหลอนชาวบ้านทุกค่ำคืนในวันพระ 15 ค่ำ เป็นไปได้ว่าจากที่ดูดูแล้ว ผีเจ้าโดเจ้าต๊อกมันยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวมันนั้นได้ตายไปแล้ว เล่นกันเสียเนียน ไปเรียนมาใหม่เลยพวกมึง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผีไม่ยอมจากผลงานการประพันธ์ของอาจารย์เหน่งนอนน้อย ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความสุขเล็กๆน้อยๆจากอุทัยทิพย์ Channel นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ฝากด้วยครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุทัยทิพย์ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ